พอพรหม มากินไอ้ธาตุเนี่ยธาตุที่เป็นที่เขาเรียกม้วนดินที่มันเป็นบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้นพรหมก็เริ่มมามี จากเดิมเป็นสัตว์เป็นสัตว์สัตว์อยู่เป็นสรรพสัตว์หรือเป็นสัตว์เรียกว่าเป็นสัตว์แบบชนิดหนึ่งคือมนุษย์ก็ตามอะไรก็ตามเป็นสัตว์สัตว์เหมือนกันหมดพอกินแล้วไอ้กิเลสที่มันเกิดขึ้นมาก็ไปย่อยธาตุนั้นขึ้นมา แล้วประกอบขึ้นมาทำให้ไอ้ธาตุนั้นน่ะคือธาตุสี่น่ะรูปธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ย มันสามารถทำให้สัตว์ต่างอื่นๆน่ะ ประกอบขึ้นมาเป็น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 ร่างกายอ่ะ เป็นสังขารคือร่างกายเพื่อที่จะไปรับรู้กับการกินการอะไรขึ้นมาจนกระทั่งมันเหมาะสมที่สุดที่พระพุทธเจ้ามาแล้วก็มาก่อเกิดกายแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยไอ้ธาตุนั้นนะธาตุที่มันสมบูรณ์นั้นน่ะ มันจะเป็นความบังเอิญหรือความที่มันจงใจมันก็เป็นอย่างเป็นอย่างนี้เมื่อเอาเอาตัวมาปั๊บ มาแล้วมามีสังขารก็มาเรียนรู้สังขารเพื่อการตรัสรู้ แต่สำหรับสัตว์อื่นๆที่กินกินหรืออะไรที่มันเป็นสัตว์ก็ตามหรืออะไรต่างๆที่มันอยู่ในโลกนี้ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นต้องประกอบขึ้นมาเนี่ยจากธาตุธาตุนั้นขึ้นมา ก็ต้องมีพรหมถึงเหมือนว่าเป็นพรหมสร้างโลก พอสร้างก็จะมีสัตว์ขึ้นมาสร้างขึ้นมาก็พระเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นโลกนี้ก็พังทลายลงไปอีก แล้วมันก็กระจายออกไปกระจายออกไปจนกระทั่งจักรวาลจะขยายออกไปเรื่อยๆ ระเบิดครั้งแรกอะ พอระเบิดครั้งแรกก็คือระเบิดแบบเหมือนเป็นแรงลมแรงแรงน้ำแรงไฟอย่างเงี้ย แล้วก็สะบัดเอา ชิ้นส่วนที่มันถูกอัดอ่ะ ก่อนจะอัดนี่ตอนนี้ระยะที่เราอยู่เนี่ยหลังตอนพระเจ้าเกิดเนี่ยมันระยะขยายตัวของจักรวาล ซึ่งจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ไม่ว่าดวงอาทิตย์หรือโลกอะไรก็จะเหมือน เหมือนความว่างที่เรามองเห็นเนี่ยซึ่งมันมีอนูของธาตุอยู่แต่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจิตธาตุก็เล็กมาก เราสัมผัสมันไม่ได้เหมือนกันด้วยตาเปล่าหรือในความสัมผัสที่เป็นอยู่ ยกเว้นเราทำให้ละเอียดมากเป็นผู้ที่ละเอียดมากเป็นสัพพัญญูจริงๆอย่างนี้พระเจ้า หรือพระอรหันต์บางรูปที่สามารถรับรู้ได้แต่เราอาจจะรับรู้ได้เช่นวิญญาณที่ตาดับคืออนูที่มันดับเห็นไหมวิญญาณดับที่มันดับเป็นเม็ดเล็กๆหรือโผฏฐัพพะวิญญาณดับอันนี้สัมผัสคือรูปดับหนึ่งขณะนามจะดับเจ็ดขณะอันนั้นท่านที่ละเอียดมากจะไปรับรู้นามดับอีก หลับขณะที่รูปดับนามจะดับ นามดับไว้ถึงเจ็ดขณะ รูปดับหนึ่งนามดับเจ็ดขณะสัมผัสไปอย่างนี้เนี่ย วิธีการอธิบายง่ายๆก็คือ เม็ดฝนที่ตกมาจากฟ้าไม่เคยซ้ำเม็ดกันเลยฉันใดจิตที่เกิดดับก็ไม่เคยซ้ำเหมือนกันแต่เม็ดฝนเมื่อตกมากๆก็จะรวมตัวขึ้นไปเป็นน้ำแล้วไหลลงแม่น้ำลำธารแล้วไหลไปสู่มหาสมุทร มหาสมุทรจะถูกระเหยขึ้นมาเป็นออกซิเจนและไฮโดรเจนใหม่ แล้วประกอบขึ้นมาเป็นเมฆแล้วก็จะกลายเป็น เอช ทู โอ ลงมาหยดน้ำแล้วก็ตกลงมาใหม่ซึ่งไม่ซ้ำเม็ดเหมือนกัน แต่ละเม็ดน่ะประกอบกับจิตที่ประกอบกับมี มีจิตเกิดทีละดวงก็จริงอยู่แต่มีสัญญามีอะไรที่ทำให้มีความทรงจำอยู่ในจิต เป็นอะไรที่เป็นอาจินไตย แล้วมันก็วนอยู่ในวัฏฏะเนี่ยจิตเห็นไหมจิตมันวนอยู่ในวัฏฏะอย่างนี้ก็เหมือนเม็ดฝนที่เกิดดับมาแล้วก็กลายเป็นน้ำกลายเป็นน้ำไหลลงแม่น้ำไหลไปหาสมุทรแล้วก็ระเหยขึ้นไปใหม่วนอยู่แต่นี้นิพพานเนี่ยมันทำลาย วัฏฏะ คือจิตที่เกิดดับมันไม่มีการเกิดดับอีกแล้วมันจบ แต่จิตมันเข้าไปสู่นิพพานไม่ได้เพราะถ้ามีจิตจะไม่วิบากเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องมีจิตหรือไม่มีจิตผู้ที่เป็นพระอรหันต์ไม่จำเป็นต้องตรงนั้นกลับมาเรื่องพรหมใหม่ พอพรหมเริ่มเริ่มกินเริ่มอะไรที่อย่างที่บอกนะ ต้องกลับไปที่จักรวาลที่พอจักรวาลเกิดระเบิดขึ้นมาปุ๊บพอระเบิดขึ้นมาปุ๊บเซตตัวขึ้นไปปั๊บ ตอนที่อัดตัวเนี่ยธาตุมันจะเริ่มนั่นบริสุทธิ์ขึ้นเพราะมองขยายตัวขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นดวงอาทิตย์เป็นโลกเป็นดวงดาวต่างๆแล้วก็จะมีที่หนึ่งที่มันเหมาะสม แล้วฝนมันจะไปตกชะโดน โดนธาตุที่บริสุทธิ์คือคือโลกอะโลกที่จะมีพระเจ้ามาเกิด แล้วกลิ่นหอมเนี่ยมันจะไปถึงพรหมที่อยู่ ขอบจักรวาลพอพรหมได้กลิ่นก็จะกลับมาเกิด งั้นกรณีที่อธิบายเรื่องที่ เขาได้กลิ่นเพราะฝนมันตกมาโดนธาตุเขาได้กลิ่นก็เลยลงมาผิดเวลา เพราะธาตุจำนวนน้อยก็ทำให้มีกลิ่นได้ มันเป็นเรื่องอจินไตยอธิบายลำบากเพราะนั้นผู้ที่ศึกษาเพียงตำราอย่างเดียวมันจะไม่เข้าใจ ก็จะไม่เห็นวิวัฒนาการของโลกซึ่งเป็นอสงไขยเขาแบ่งเป็นสี่สี่ช่วงของอสงไขย ในพระไตรปิฎกแต่วิทยา การอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ก็คือมันขยายตัวไปเรื่อยๆ ตาตัวเราเนี่ยว่าเล็กกว่าจักรวาลเนี่ยจริงๆแล้วเราใหญ่กว่าอนูอีก ใหญ่กว่าจิตเยอะแต่จิตที่มีอำนาจอยู่เหนือในตัวเรานี่มีจิตอื่นมีสัตว์อื่นอยู่แต่สัตว์พวกนั้นเขาเขาไม่ไม่มีมันโง่ไงเหมือนกษัตริย์สามารถปกครองหรือผู้ที่ปกครองเป็นหัวหน้ามนุษย์ได้สามารถควบคุมได้พญาปวกพญามดหรือพญาแมงต่างๆหรือผู้คุมฝูงสัตว์ อันนั้นคือมีอำนาจเพราะอะไรเพราะวาสนาบารมีที่บำเพ็ญมาแต่มันไม่พ้นทุกข์เนี่ยมันไม่จบ มันวนวัฏฏะเหมือนเม็ดฝนที่มันไม่ไม่ไม่จบอะเหมือนกันอันเดียวกัน แค่นี้น่าจะพอเข้าใจ
ครับ